ระวังมอไซค์
ทุกคนดูพี่ๆเขาเลิกงาน กี่โมงแล้วเนี่ย อันนี้ติดติดไฟแดงเหรอลูก
ติดไฟแดง
หรอ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
ติดไฟแดงเหรอ รถเยอะไหมเนี่ย
ระวัง
รถเยอะ
ระวังขยะ
เพิ่งเลิกงานเหรอครับ อ๋อ เข้าบ้านเลย วันนี้ไปทำงานอะไรครับแม่ อ๋อ วันนี้ไปตัดหญ้า ไปตัดหญ้า ทุกคน
ระวัง
ทุกคน พี่ดิวมีอะไร อยากจะบอก ไปกินข้าวครับพ่อเอา เอา เอา คนละสามร้อย ครับ โซ่
พ่อเราไปแล้ว
อุ้ยดีใจได้ช่วยอ่ะ คนละสามร้อยค่ากับข้าวก็ยังดี ทุกคนเห็นไหมล่ะ พี่ดิวได้ทำความดีแล้ว
น่ารักมาก
กลับบ้านดีๆนะครับ ครับบ๊ายบาย ครับ โอเค
แผงสวยมาก
สงสัยต้องกินพิซซ่าฟรีแล้วเนี่ย จ้า เจอกันนะ เจอกันเอา ได้ ขอบคุณครับ โอเค นี่ไปแล้วนะ สู้ๆเดี๋ยวมากินพิซซ่าด้วย ครับ เออ
ใช่
ครับขอบคุณครับ ครับครับ
มีคนแอบถ่าย
ถ่ายกับพี่ไหม ถ่ายกับพี่เป้าหนูก็หันกล้องมา
เซลฟี่เซลฟี่
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ